เขียวแล้วเขียว
เหลือกี่คนจ้าเหลือสามคน
bye bye เอายังไม่ bye bye
เฮ้ยตกอาก
นะครับสวัสดีครับพวกผมครับไทย จี เอ็น นะผมนี่เกม Minecraft กับ minecraft minigame นะครับวันนี้ครับอยู่ใครฮะ
ครับผมกับ
ครับผม hoztion นะครับผมแล้วก็นะครับใครคน
ตะวันคนเดิม <laughs> ใครคน
เหมือนเดิม
เอ็ดฮะ
อ่า
ไอไอไอเดสเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้นี่ครับเรามาเล่นมินิเกม
อ่า
Bedwar นะครับ minecraft มินิเกมนะครับมา Bedwar กันอีกรอบหนึ่งดีกว่าน่าจะโอเคน่าจะมันกว่าเยอะ
โอเค <laughs>
วันหลังๆค่อยไปเออ Murder บ้างนี่ครับก็นั่นเลยครับ
นะครับ
Bedwar สามสามดีกว่านะครับวันนี้นะครับก็ไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะผมจัดไป
ก็สลับกันไป นะครับ <laughs> เฮ้ยเราต้องชนะเดี๋ยววะจังหวะนี้
จัดไป น่าจะแพ้ยับยับอ่ะ
เฮ้ย
<laughs> ไม่รู้ดิถ้าชนะก็ดีนะผมถ้าแพ้ก็นั่นแหละนั่นแหละนะ
นะ แพ้ก็แพ้ไง
ถ้าแพ้ก็นั่นแหละความกากของพวกเราเองเนี่ยผม
โอเคมาครับ go มาละเว้ยมาละเว้ยเว้ยเว้ย
วันนี้ครับรีบรีบไปเลยรีบไปเลยรีบไปเลยนี่ดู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 
ฟาร์มครับ
เฮ้ย
มีอะไรบ้างวะ
สามสามโอ้ถูกแล้วคิดว่ากดผิด โอเคนะครับเดี๋ยวเรารีบต่อตรงกลางเนี่ยน่าจะโอเค
เคลียร์รอครับรอของแบบ ตึ๊บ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 
เฮ้ยใครคุมเตียงคนหนึ่งด้วยไปแล้ว
เออผมเองพี่ เราเป็นสายคุมเตียง โอเค ตอนนี้เราอยู่กันใน มาดของอ่าเก็นมุนะครับ
ใครต่อไปวะ
พี่ผมเอง
อ่าคูมิล็อกเกอร์ไอเนี่ยไอมิ่งโดนแบน
มีใครเคยดูบ้างครับโอเคเดี๋ยวเราเอาเนี่ยแบบอืม
<laughs>
อ่ะเอาบล็อกนี้ด้วย
ไม่รู้ว่าไอ ไอดีโดนแบนนะผมไม่รู้เขาแบนทำไมวะไอใช้โปเนี่ยเอาคงไม่ใช่นะไอไอไม่ใช่
ชึบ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  ชึบ
ไม่ได้ใช้พี่
คนอย่างนั้นเอาล่ะ
เอาหมด
คิดว่าไอใช้โปนะไออ่าไม่โปนะ
<laughs> ไอใช้โปรอ่ะ
นี่ครับก็ไอโดนแบนไปนะก็เลยต้องเอาอีกไอดีหนึ่งมานี่ครับก็ยืมยืมไอดีชาวบ้านมาใช้รู้สึกไงบ้างไอ
เล่น part เดียวโดนแบนเลยเหรอ
เออเล่น part เดียวโดนแบนอ่ะคงคงใส่เทพเกินไปอะไรมาเนี่ย
ได้เหรอวะ เคฟฟาร์มแบบ
เล่น part เดียวนี่โดนแบนเดี๋ยว part part หน้าโดนอีกรอบหนึ่งวะ part ไอ้ part เนี้ยโดนโดนอีกรอบหนึ่งอ่ะแล้ว
เอ้ยอันเดียวอันเดียว
part หน้า part หน้าเข้าไม่ได้เปลี่ยนตัวอีกตัวนึง
โอเค
<laughs>
มา
<laughs> ตายแล้ว โอ้
เราเอาเป็นบล็อกนี้มันจะได้ขุดยากๆนะครับ
กลางอะนะ
อ่า โอเคประมาณนี้ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับไป
ดีแล้วดีแล้วถึงกันนะพี่เอาเพชรไปเสิร์ฟให้สามก้อนพอละ
ได้เวลาหาของบวกเลยอ่ะ หาของบวกครับ
โอเค
ไว้ไม่เอาธนูเราเอา pickaxe pickaxe อ่า pickaxe เป็นอ่า pickaxe ยี่สิบ iron นะครับ
ตบ โอ้โห โหดว่ะ คนมันโหดเงี้ย
โอเค คือมันโหดเลย
<laughs> แล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วมันนึงอ่ะไปแล้ววันคุมดีๆเว้ยรักไป
โอเคพี่
เฮ้ยสีแดงอ่ะสีแดงจะเอาอ่ะ
มาเรามันสาย stick ครับ โอเคเอาเป็นนี่โอเค มาเฮ้ยสีแดงมาว่ะ จะไฟบ่เก๋าบ่
ไฟบ่ไฟบ่โอ้โหไอพวกกากไก่ไมเปอร์เนี่ยเรียบร้อย
เอา ตายด้วยว่ะ
ร้อยมันตายมันตายมันตาย
โอเค
มันเยอะว่ะเฮ้ยวันนี้ทีมโหดนี่แม่
เฮ้ยไปหยองเลยพี่มาทางนี้
ไปแล้วไปแล้วแทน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 
เฮ้ยบุกอันนี้สีเขียวด้วยสีเขียวสีเขียวโล่ง
สีเหลือง เขียวก่อนเขียวก่อนเขียวก่อนเออ
โล่งโล่งโล่งเอ้ยโล่งโล่งโล่ง
เขียวลงเขียวลงคุณเร็วคุณเร็ว ขุดเลยขุดเลย
อุ้ยจุ๊บ
สวยสวยสวยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่คุมให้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 ระวังเอาเลย
ไม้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 อีกอันเดียว ไม้ไม้ โอเคเรียบร้อยวู้
สวยงามสวยงามร้อย
โอ้โหแรงแรงแรงไปแล้วกูหนีแล้ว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 
สุดยอดสุดยอดเฮ้ยระวังไอ้เตียงเราเตียงเราเตียงเราไม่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 เขียวเขียวต่อย
ปั๊บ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 เอือตายครับ
เขียวรักก่อยนี่ครับผม
<laughs>
เขียวรักก่อยเด้อครับผมเอาเหลืองเหรอ
โอเคเดี๋ยวฟาร์มของครับโอ้โห แจ่มไปเลยมาบล็อกต่อครับบล็อก คิววางไปปุ๊บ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 
เฮ้ยเฮ้ยระวังเขียวเฮ้ยเขียวบุกแล้วใช่ไหมวะไม่ใช่เขียวบุกน้ำเงิน
เฮ้ยมันบุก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 เขียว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 
มันบุกแล้วว่ะมันบุกแล้วว่ะมันบุกแล้วว่ะเอาเหรอเอาเหรอเอาเร็วเดี๋ยว
เอาดิมาดิเข้ามาดิเอาแม่งหนี อือล่วง โอเค
ตัวนึงว่ะเอาตัวนึงเอ้ยเขียวโดนนะเขียวโดนมืดนะครับผมนะเอ้ยเขียวรอดอยู่เอ้ยอู้เหลือแปดเหลือแปดเลยไปไหน
ปุ๊บปั๊บปั๊บ โอเคพอครับเดี๋ยวเราหาอะไรอีกชั้นหนึ่งแล้วกันนะ ชืบชืบชืบ มีบล็อกอะไรบ้างไม้สี่โกใช่ไหมเอาเป็นไม้กันครับอ่าไม้นี่ก็ใช้ได้อยู่นะ ในการกันบ้าน
เหลืองนะพี่
ชึบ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 
หนังอินเดียตอนนี้หลังอินเดียว่ะเอาดิ
ชึบชึบชึบ อ่าประมาณนี้แล้วกันนะ โอเค ในกล่องมีของอะไรปะ
เฮ้ยเหลือตัวเดียวนะเขียวอ่ะเราบ้านดีๆด้วยไม่ว่าเอ้ยบ้านคุมหมดแล้วเนี่ย
<laughs> บ้านเราถึกอยู่พี่ไม่ต้องห่วง
ยอด บ้านเราโคตรจะถึกเนี่ยผม
อ่า เดี๋ยวดูของแบบ ผมสาย stick อะชอบแบบตีปุ๊บปุ๊บปุ๊บกระเด็น
เฮ้ยเขียวไปไหนวะ เขียวมันซ่อนเนียนเลยอะไรเนี่ย
หลบแล้วแหละจังหวะเนี้ยโอเคเดี๋ยวเก็บของกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตายมาชิบหายโอเคเก็บแบบ
เฮ้ยลายต่อไปใครดีเหลืองดีไหมฮะ
เฮ้ยเอานี่เนี่ยนี่นี่นี่เก็บใส่นี่โอเค เฮ้ย iron มาก่อนอ่าเดี๋ยวทำกันเตียงเพิ่มเนี่ยครับเพื่อความชัวร์
ไอเอาเลยไอไอทุบเลยทุบเลยทุบเลยเดี๋ยวพี่จัดเองเดี๋ยวพี่เคลียร์มันเองเดี๋ยวพี่เคลียร์มัน
เอ้ามันใช้อ๋อใช้ทองครับลืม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 
แตกแล้วพี่
เอ้ยสุดยอด โคตรจะเกรียนน่ะแผนเนี้ยเอ้ยระเบิดว่ะเอ้ยสุดยอดว่ะ
โอเค เป็นแผนซ้อนแผนว่ะ
เอ้ยสุดยอดเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ๋อไอ้วันเนี่ย
อ่าผมเองพี่
ไอ้แดงมันจะเอาว่ะแดงมันจะเอาว่ะเหลือแดงว่ะเหลือแดงว่ะฮะแตกหมดอ่ะแตกหมดอ่ะ
อ่า ผมชอบเป็นบล็อกเนี่ยเออวางแล้วมันแบบ
สุดยอดนะไอ้
รู้สึกแจ่มเหลือเกิน
ยอดนะไอ้
มันกันได้ดีมากอ่ะจริงๆ เดี๋ยวนะทำทางกัน ตกตกตายไม่ดีไม่ดี โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะ
ปั๊บมาประมาณนี้แหละ
สีแดงไม่ต่อมาต่อไปเลยสักคนนึง
โอเคไปครับ
พี่ไม่องไม่อัพแล้วตีอย่างเดียวโอ้
ไหนวะทองเรา
เหลือแดงไอ้เหลือแดงเหรอเอ้าแดงอยู่นี่ตัว
ทองนี่นี่นี่อันนี้อัปเกรดครับ อ่าเอานี้ดีกว่าเอาเป็น stick stick โอเค stick stick แล้วก็ pickaxe pickaxe
ตายอีกแล้วว่ะ
อ่า
เอ้ยเอ้ยโอ้ของกากมากแล้วว่ะขอพี่ขอของดีๆก่อน
โอเคเก็บของไปครับ หนึ่งสองหนึ่ง
พี่ผมมาถึงแดงแล้วนะ
สองสาม โอเค
มาดีมา
เฮ้ยแดงมาแดงมาแดงมา
เฮ้ยชิบหายแล้วเดี๋ยวพี่ไปช่วย
มาดิมาดิแน่จริงลงมาพ่อหนุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอามาจะเอาลงมาจะเอาลงมาดิโธมันจะระเบิดเดี๋ยววะเฮ้ยมันโดดนะเว้ยมันมันจะเอาทีนทีมันระเบิดข้างบนอ่ะวัน
เฮ้ย
ชิบหายรีบรีบมาดิมันเออมันทีทีระเบิดอ่ะ
ไงดีวะ ไม่มีบล็อกพี่ไม่มีบล็อกไม่มีบล็อก
ไปเอาบล็อกมาอัดมาอุดดิ ชัวร์เลยเนี่ยสูตรทีนทีระเบิดอ่ะชัวร์
บล็อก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 
เอาดิเอาเข้ามาดิโหมีทีวะนายอ่ะ
อ่า
เฮ้ยมันเอาจริงว่ะวัน
โอเคโอเคโอเค ผมเองผมเอง
ต่อวนอีกว่ะฮะ เฮ้ยไอรีบตีเลยชิบหายแล้ว อุดเลยอุดเลยเออวนหัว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  หายแล้วอ๋อ
เฮ้ย
เออสวยสวยสวยตีมันลงมาเอาดิ
เฮ้ยมันไม่ตกว่ะ
เดี๋ยวดิ เอาวะเอาวะเอาวะเนาะเนาะ
เอ้ย
มันเก่าจริงเหรอมันเก่าโอ้ไม่ไม่ไง
เอ้ยเว้ยอู้เกือบตาย
โอ้ยเอาเดี๋ยวพี่สวนตัวสวนเดี๋ยวเดี๋ยวขอแรกของเดียว
เฮ้ยดูบ้านเรา
ไม่ขอ
มันเป็นแบบหนาชั้นขนาดนี้ไหม
คนไม่มีของเลยอ่ะองอัพอะไรนี่ไม่ได้อัพอ่ะเออ
โอเคครับอุดอุดแม่ง
สีแดงอึดนะพี่ระวัง
โอเค
ไหมกว่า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 ของไม่อัพด้วยใครใครอัพของพี่ด้วยอุดก่อนอุดเลยอุดเลยอุดอุดแค่นี้อุดเลย เฮ้ย
ยากอยู่นะขนาด
มันเถื่อนว่ะมันเถื่อนแล้วสีแดงอ่ะ
โอเค
เฮ้ยสีแดงมันเถื่อนว่ะไงดีวะไม่ไหวอ่ะ
มันเลื่อนมันรีช้าจังวะ
เฮ้ยใครวะไม่มีเนาะ
เก็บของแบบโอเคครับไปดีกว่าไปบุกเขาดีกว่า
มาแล้ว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  มาแล้วสีแดงโอ้โห
สีแดงใช่ไหมอุ้ยเหลือสองทีมด้วย
สีแดงอยู่นี่นะโอ้ยสองทีมหนึ่งหนึ่งอ่ะ
ได้เจอกันสีแดง
ไทยพี่ไทยแทงให้ผมหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แทงให้
มามามา
มันเอ๊ะ
เดี๋ยวผมคูดให้เดี๋ยวผมคูดให้เดี๋ยวผมคูดให้มามา
เอาไว้
สีแดงมีกี่คนวะ
ตายแล้วลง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 แล้วสวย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 
มามาเดี๋ยวคูดให้
คนเลยคนเลย เดี๋ยวพี่นี่ให้เดี๋ยวพี่ให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วอีกนิดเดียวนิดเดียวนิด
เออ ตาย
พี่ดี
เดียวพี่
ตายแล้วเฮ้ยล่วงอ่ะอุ้ยน็อกแบงค์วะเนี่ย
ปั๊บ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 
บินเลยอุ้ยใช่ไหมเอ้า
อือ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 
ต้องเข้าพร้อมกันสามคนว่ะเอาไงดีวะ
อู้อู้อู้แรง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 
สามคนสามคนน่าจะไหวอะ ถอยก่อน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  ยับนะเว้ยลงยับนะเว้ย
เฮ้ยเอาเว้ยเว้ยเอ้ยล่วงเว้ยล่วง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 
หายมันล่วงไงมันล่วงไง ไปไปคนเลยคนเลยเดี๋ยวพี่พี่ซ้อนพี่ซ้อนเอง
อุ๊บ
ไหนว่าแดงนานโอ้ยบินชิบหายเร็วเร็วเร็วแป๊บนึง
บิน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 เร็วเร็วพี่เร็วเร็วเร็ว
ตีตีโอ้โหตายว่ะ
เอาตายว่ะเฮ้ย
อุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องทำอันนี้ทำขวานนี่ว่ะ ขวานใช้อะไรวะ
นี่
เดี๋ยวเรากดผิดครับนี่ขวาน สิบสองทองใช่ไหมสิบสองทองว่ะ
จะรอดรอด อีแดงอีแดงอีแดง
อีแดงแป๊บเดียวเจอกัน
อีแดงว่ะอีแดงเดี๋ยวอีแดงเดี๋ยวเจอกัน
ขาดสองทองพี่แป๊บนึง
แล้วพี่ไม่มีว่ะใครพี่ไอ้คนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวพี่ไปแทงให้อ่ะ
โอเคพี่
ของของพี่ไม่มีแล้วน่าจะแทงให้ได้เลย
อ๋อนี่โอเค pickaxe
ผมอัพผมอัพขุดเร็วให้แล้วนะ
มาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวใครใครใครซื้อที่ขุดอีกสักอันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวไปแทง
เฮ้ยเดี๋ยวผมเอาขวานดีกว่าขวานมันอันนี้
น่าจะไปแทงแทงทั้งสองคนอ่ะเออให้ใครขุดคนนึงใครจะขุดล่ะ
ผมผมผมพูดเอง
วันขุดก็ได้เดี๋ยวพี่กับเอ
โอเคได้เลยพี่ปะ
พี่ไอไปไอ้นี่เองพี่ไอไปแทงโอเคพร้อมยัง ดาบเงี้ยเฮ้ยพี่ขอดาบสักอีกสักอันหนึ่งอ่ะดาบโหดสักอันนึง
มาพร้อมละ
เอาเอาดาบอะไรพี่อันหนึ่งดิแลกกันเลยแลกใส่ดาบ
เก็บของแบบ มีแต่ดาบไม้พี่แรกเลยพี่
หายวะ
โอเค
ดาบไม้พอปะวะพอไม่เอาเอาหิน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 ใช่เดี๋ยวถ่วงเวลาก่อน
ก็ใช้ได้ถ้าถ่วงเวลาไหมอะพี่ มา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 
พร้อมยังพร้อมยัง
เฮ้ยมันมันไปฟาร์มแล้วมัน
พร้อมแล้วพี่
มา
ไปฟาร์มแล้วมันไปฟาร์ม แล้ว
end the game ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยออหมดอะออหมดอะ
โอ้มาช่วยที
จบจบไป เร็วเร็วเร็วพี่กำลังพี่กำลังพี่วิ่งวิ่งไปวิ่งไป
ไปต้องมีต้องการคนแท้ง
เอาว่าเอาว่าโอ้ยเก่งเพชรด้วยยิดขี้ตีมันร่วงสักคนก่อนดิมันเข้มว่ะ
โหมันเข้มกันจังวะ มันเข้มว่ะ
เด็บหมดเลยวะเออเอาดิเอาดิเอาดิ
เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ
เอาดิโอ้ยถอยอะ
เรียบร้อยโอ้
ถอยเรียบร้อยตายหนึ่งตายหนึ่งคุณเลยคุณเลยคุณเลย
เอ้ยเอ้ยเรียบร้อยแตกแตกแตกเอ้าอย่าบังอย่าบัง
โอ้ตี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 พี่ตีเรียบร้อยแตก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 อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะนี่
โอเคโอเคแตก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 
พี่พี่อยู่นี่
อยู่ข้างในตัวหนึ่งอยู่ในตัวหนึ่ง
ไหนวะไอ้เหี้ยหายอ๋ออยู่นี่อยู่นี่
เออไปอยู่ข้างในอะแรกมาเลยเอออีกตัวอีกสองตัวตัวตัว
เอ้ยล่วงอู้อีกตัวอีกตัวอีกตัว
ตัวตายเหรอตัวนึงอยู่ไหนวะ ยิงสวนเองรอดเออ
เอ้ ย
โอ้ สบายเนาะสบายเรา
โอ้
<laughs> โอเคนี่ครับเดี๋ยวต่อไปอีกตาหนึ่งนะครับผมจัดไป
<laughs>
play again เลยกด play again random map เนี่ยอาจจะเจอคนที่ดีเฮ้ยด่านไหนวะ
จัดไป นั่นแหละวะ
ไม่รู้อ่ะด่านอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยด่านเรือวะ
ด่านเดิมพี่ด่านเดิม
ด่านเดิม
อ๋อ
เดิมไหนวะด่านด่านที่เล่นตาแรกนะ
นั่นแรก
ใช่ใช่ใช่
โอเคเอาวะ
อ๋อ
เข้มว่ะต้องชนะชนะสองตาติดจะได้หล่อๆ
เชี่ย หล่อๆด้วยนะ
คนคนหล่ออย่างเงี้ยแหละ
สีแดงว่ะ เจ๊เก้โคตรหล่อ
แดงเย็ดเควันนี้มันคนเสื้อแดงแล้ว
พี่เดี๋ยวผมต่อไปกลางเอง
เอ้า
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ต่อไปด้วย
โอเคเดี๋ยว กันบ้านครับ
เอ้ย
ใช่วันเดือนวันหน้าที่เหมือนเดิมชิบหายบอกแล้วล่วงเหรอยังล่วงเหรออ่าอะไรอย่างเงี้ย
นาที
เอาแล้วจะฟาดบิดเนี่ย
<laughs>
อ่าโอเคบล็อกเดิมครับ ตามสไตล์ เอา
ไอ้ต่อแทนเลย
อ่ากด control
ผมต่อไปเอาเพชรดีกว่า
วันวันกันบ้านใช่ใช่ต่อไปเพชร
ชึบ เอากดวางไม่ได้
เอาไงอะ
วางไม่ได้เหรอครับ
เออเพชรก่อนเดี๋ยวพี่ต่อเป็นตรงกลางแล้วกันเนาะเอางี้
โอเควางนี้ก็ได้วะ ชิบหาย มีอะไรบ้างโอเคเรารอ iron ครับ ชึบชึบ
ไอ้ต่อขวาเลยพี่ต่อตรงกลาง เจนำอยู่
เฮ้ยเร็วๆสิ
พี่โอเค
อึบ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 เฮ้ยนี่ไงทองทอง เอาเป็น
ไปแล้ว
นี่เดือครับไป
แว้นละแว้นละเขาเนี่ยด่านนี้เราช่ำชอง
สายบวกเดียวมาตอนนี้ช่ำชอง
เฮ้ย มันกันบ้านอีกแล้วว่ะ
ชึบโอเค มาครับ ต่อกันบ้านแป๊บเอ้า
ทุกคนบอกข่าวดีว่า
ว่าอะไรพี่
ไม่มีสีไหนต่อมาเลยมันต่อแบบเพชรเอ๊ะไอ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 
ดีแล้ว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 
อย่างนี้ก็ต้องเป็นหวานอร่อยหอมหอมกิบกิบกิบ
โอเคกันบ้านกันบ้าน ชึบชึ
เดี๋ยวนะ
พี่พี่พี่เอาสีเหลืองพี่เอาสีเหลืองสีเหลืองกัน
บชึบ
เรื่องอะไร
กากพี่
โอเค
บุกเลยได้มั้งบุกเลยบุกเลย
เอาสีเหลืองเหรอ
บุกเลยบุกเลยบุกเลยมา
ไม้ใช้สี่
ไอพี่สีน้ำเงินกำลังต่อไปฐานพี่
ไหนไหนไหนโอ้เห็นไรเห็นละ
เออเออความว่าสายเออไวชิบหาย
เอา เดี๋ยวผมเอาสีสีเหลืองเอง
ใช่เดี๋ยวพี่เกินสีน้ำเงินเอง
โอเคโอเคพี่นึงอุดบ้านกัน
เดี๋ยวพี่เอาของไปใส่กล่องไว้ก่อนนะ
ขออุดบ้านแป๊บ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาดิสวนแม่งเอาดิจะตอบตอบเข้ามาตอบเข้ามาเดี๋ยวได้วิ่งสวนกลับไปวิ่งสวนไปตีมันเลย
ไปไม่ได้เหรอ ไก่กาว
พูดแต่ของตีว่ะ เฮ้ยวันกันไหวไหมเดี๋ยวพี่ไปบุกแดงไอ้บุกบุกเหลือง
ได้ก็น่าจะน่าจะมั้งพี่น่าจะ
พี่บุกเหลืองพี่บุกเหลืองกับไอ้กันให้ได้นะเว้ยถ้าแตกก็บอกเลย
โอเค โอเคพี่ มาแล้ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวตีก่อนล่วงหนึ่งยังไม่ล่วงว่ะยังไม่ล่วงว่ะ
พี่พี่ทุบเลยพี่พี่ทายทุบเลย
ตีก็เคลียร์ก่อน
เลย เลยพี่
เอาลงมา
เรียบร้อยตกไปดิ
แตกแล้วแตกแล้ว
ฟ้าตกฟ้าน้ำเงินตกน้ำเงินตกขโมยเพชรแป๊บ
อุ้ยตายว่ะสองตัวโลโลมากโลมาก
เรียบร้อย น้ำเงินมาพี่น้ำเงินมาโอเคได้อยู่ได้อยู่สบายอยู่
ระวังน้ำเงินระวังน้ำเงิน ไอ้พี่เขียวนู้นนะไอ้เขียวนู้นนะพี่น้ำเงิน
โอเคพี่โอเค
อู้ตายว่ะ
พี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วย
โอ้ เมื่อกี้เห็นใครบินวะ
แล้วเว้ยไปแล้วเว้ย
โอเค เอาโอ๊ยกดผิด
เฮ้ยไม้หมดเลยไม้หมดเลย
โอเคไม้มา
สีสีเหลืองตายหมดแล้วพี่
ปุ๊บปุ๊บอุดครับเราสายอุดบ้านกัน เอากดผิด อือ อุดไม่หมดประมาณนี้ครับไป
เฮ้ยอุ้ยตัว โอ้ไม่ทันไม่ทันไหวอยู่ไหวอยู่มันไม่ค่อยเท่าไหร่เว้ย
เป็นไรพี่เป็นไร เขียนไปน้ำเอ้ยเดี๋ยว
เขาพูดไปนั่น เดี๋ยวดิโหเอาเอาไอ้ขวานหรือว่าอะไรมาสักอันนะสบาย
ไอ้นี่แบบ อ่า ไหนวะ
เดี๋ยวพี่เก็บของมาอัพไอ้นี่ก่อนพี่ก่อนแล้วกันเนาะ
สามสิบ iron โอเคครับ
โอเคอีกสีหนึ่ง
มา สามสิบ iron ชึบโอเคเอาเป็นที่ตัดขนแกะครับอ่ะ แล้วก็ pickaxe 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 อยู่ไหนวะ
เฮ้ยสีเขียวเอาที่ขุดมาหน่อย ไหวอยู่อ่ะ
โอเคพี่โอเค
เดี๋ยวนะ
เอาพี่ไป
อย่างละสองชิ้นนึงว่ะ
ไงเนี่ยเอาไงสีฟ้าดีวะอุ้ยมัน up แล้วเหรอ up กางเกงเร็วจังวะ
ใช่อัพอ่ะมันใช้ทองอัพนิดเดียว
อ๋อ
อัพเลยอัพเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปอัพทองเอ้ยไปอัพกางเกง
มันมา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 มันจะเอาวะ อุ้ยอุ้ย เอาปะละอย่าหนีดิ
อุ้ยขี้ไฟวอลเหรอวะ
มาเลยพี่เอามาเลย
เอาเลยเลย
ตาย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 
ไป
ไงดีว่าบุกบุกแม่งเลยไหม
ผมเดี๋ยวผมแทงให้พี่เดี๋ยวผมแทงให้
อุ้ยล่วงเฮ้ย
เฮ้ยพี่อุ้ย
ตายอะ
ไหนวะเขาอยู่ไหนกัน โอ้มันใช้แต่ไม้กับขนแกะเองหูค่ายง่ายๆเนี่ยน้ำเงินเนี่ย
ทองอีกอันทองอีกอัน
พี่น้ำเงินน้ำเงินง่ายมาก
เออน้ำเงินง่ายมาก
ใช่ มันมันไม่ค่อยเท่าไหร่เมื่อกี้พี่ยังตีนี่อยู่โอเค
ไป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 
จะไปบุกล่ะ
มาแล้วเนี่ยพี่
แป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึง
ตะวันรอก่อนพี่
โอเคโอเค
ใช่เราไปพร้อมกันเราไปพร้อมกัน
ผมรอให้กัน
ไปละ
จะเอ๋พนุ่ม
โดนตีปะวะเขียววะไอ้เขียววะ เขียวมากลางแล้ว
ตะวันพี่ตะวันไปไปไป
มา
เดี๋ยวพี่เอาไปฝั่ง
พี่พี่หลัง
ไปไปลงหนึ่งลงหนึ่งลงหนึ่ง
ไปลูก ผมแทงให้พี่
พี่กันบ้านนะพี่กันบ้านไว้ก่อนโอ้โดนหลอยวะ
ตะวันพี่ทุบเลยพี่
ทุบอยู่ทุบอยู่ทุบอยู่
ทุบเลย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 
เฮ้ยแตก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 
อีกตัวนึงตัวนึงมาอีกตัวนึงมาสวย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 
อู้
เอาดิเอาดิน้ำเงินตัวนึงน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน
เขียลงลงลง
หลัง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 
เรียบร้อย
สวยไปเลยกลับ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 
โอ้เอาเอาของมากันเอาของกัน
เขียวเขียวอีเลยเขียวอีเดิมนานเขียวอีมันอยู่ไหนวะอีเขียวอี
โอเคไป
เหลือตัวเดียวพี่
เขียวอี เหรอ
โอเคเก็บของครับ
เขียวอีอยู่กลางว่ะเขียวอีอยู่กลางว่ะเขียวอี
ปั๊บปั๊บปั๊บ มามา โอเคอุ้ยไม่มีทางไปว่ะ
ปะเอาสีเขียวพี่
โอเคเรากลับกันมาไปไป
มาเขียวมาเขียวมามาเขียวมา
ฮึบ กำลังไปพี่กำลังไป
เขียวไม่มีคนต่อเลยเหรอวะ
ฮึบ
เดี๋ยว
เอาวะ
ฮึบ
ผมเดี๋ยวผมอัพของให้แป๊บนึง
เอาวะ
โอเคครับไปช่วยพี่ทายแป๊บ
เอาก่อนเอาก่อน เดี๋ยวพี่จะไปอัพอัพเพชรเอาอัพกางเกงเพชรเลยนะเว้ย
มา โอเคพี่มา
เดี๋ยวพี่แทงให้เดี๋ยวเอาอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่แทงให้เดี๋ยวพี่กลับไปอัพของก่อน
ไปพี่สีเขียว โอเคโอเค
ใช่สีเขียวสีเขียว
หูสีเขียวถ้าแม่งมี pickaxe นี่สบายอยู่
โอ้ ใช่มันไม่
ผมผมมี ทีเอ็น ที พี่เจ็ดอัน
เอาปะล่ะขึ้นแม่งหมดเลย
บวกแม่งเลย เฮ้ยโอ้เนี่ยสีเหลืองเนี่ยโอ้ เอาสีเหลืองไปแล้วนี่หว่า อ๋อแล้วเดี๋ยวสีเขียว
ของ
อ๋อ
ของตูนี่ระดับเพชร
ป่ะผมได้แล้วพี่
เอาวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมนะ
มา มี pickaxe ไหม
พี่พี่ตรงกลางพี่สีเขียว
มี
โอเคโอเค
ตีมอนเอามันเอาตัวมันก่อน
ไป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 บุกมัน
เอาเร็ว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 มาดูพี่แทงพี่แทง
กระทืบมันกระทืบมัน มันกลับไปแล้ววะเอาเรียบร้อย
ทืบมันก่อนเรียบร้อยเอ้ยตัวหนึ่งมันวิ่งมานะอีกตัวหนึ่งมันวิ่งมา
ฮึบ อุ้ยอุ้ยใครใครโดนตีใครอ๋อกระบองเพชร
ไหนวะ โอเคโอเคไปเลยไปเลยไปเลย
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมต่อไป
ไม่มี
ต่อไปดิพี่บล็อกอยู่อ่ะ
ต่อไปต่อไปต่อไป
ต่อไปต่อไป
ถ้าผมต่อผมคงไม่ปลอดภัยพี่
ต่อข้างบนอ่ะต่อข้างบนแล้วก็ระเบิดมีทีทีนี่
อุ้ยล่วงล่วงจะตก
ไอ้วันจะตีจะลงสวยสวยสวยขึ้นมา
โอเคตายตายตายมันตาย
มีบล็อกปะล่ะ
ไม่มีพี่เนี่ยมันขึ้นได้อยู่
เอาไปพี่โยนพี่โยนเอาชิบหายโยนพี่เก็บมาแล้ว
ขึ้นได้ขึ้นได้ ไหนวะ
ไอ้ต่อไปเลยไอ้ไปต่อไปเลย
โอเค
เอามาเดี๋ย เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
ชึบ ชึบ
พี่พี่พี่มันต่อขึ้นมาพี่ช่วยผมหน่อย
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ช่วยเอง
ไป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  แล้วผมมีที่ตัดผมแกะอยู่มามามาพร้อมบวก
ต่อสักอันดิพี่ขึ้นหน่อย
ฮึบ โอเคไปให้
หลบหลบหลบเฮ้ยมันกดว่ะ ต่อดีเดี๋ยวพี่โดดไปตีเดี๋ยวพี่โดดไปตบบล็อกนั้นออกก่อน
เดี๋ยวไปตบ
พี่เฮ้ยไม่ล่วงไม่ล่วงไม่ล่วง
อุ้ยตายตกตาย
เฮ้ยไม่ทันว่ะ
ผมระเบิดแล้วพี่
เอาวะ
สวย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 
ไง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 
อุ้ยผมตก
ระเบิดเสร็จแล้วก็ ชิบหายแล้ว
แตกไหมไม่
ไม่
แต่ว่า
แตกวะ
แตกไม่แตกไม่แตก
เละพี่เตียงมันเละ
โอเค
มาอัพก่อนเลยอัพก่อนเลยอัพก่อนเลย
มา เดี๋ยวดูแป๊บ
ได้หมดเลยฮะ ตู่วิ่งแล้วไหนวะอีเขียวเลยทีมเดียว
หก emerald ว่ะ
มันน่าจะกันหมดแล้วว่ะ ไม่ทันไม่ทันเอาใหม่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 
โอเคไปเก็บ
เราต่อไปแล้วจริงไหม
emerald ไปครับ ชิบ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 
เตียงมันยังเละอยู่อ่ะจริงเหรอ
ขอเพชรหน่อยนะจ๊ะ
มันอุดหมดแล้วว่ะ
โอเคห้าเพชรอุ้ยโคตรอิ่ม โอเค ปึ๊บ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  โอ้โห โอเคอิ่มครับมา
เฮ้ยทำไมอยู่ดีวะ
เอาเป็น
มันต่อหมดแล้วว่ะมันกันหมดแล้ว
สี่ emerald
พี่พี่เดี๋ยวผมเราไประเบิดอีก
เร็วดิ มาระเบิดมาระเบิดนี่โคตรสวยเว้ยตรงเนี้ยระเบิดแล้วพี่ลงเลย
มา นึกพี่กำลังกลับ
พี่ยึดข้างบนอยู่พี่ยึดข้างบนอยู่
ฮึบฮึบ ขอเพชรหน่อยนะครับขอบคุณครับ
มองว่ะมิสเตอร์นิกนิกโซ่อ่ะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวระเบิดระเบิดมาดิ
ตายมา
ระเบิดระเบิดอ่ะแล้วต่อลงไปให้อันนี้ระเบิดเลยระเบิดเลย
เสียวตกชิบหาย
ต่ออีกบล็อกสองบล็อกแล้วก็ระเบิดอ่ะระเบิดเสร็จแล้วก็ลงเดี๋ยวพี่ลงไปทุบเตียงนะใครก็ได้ไปตี
โอเคไปเอาเพชรครับ ขอเพชรหน่อยนะครับ อันนึงพี่ผมไอ้นี่อยู่เอาของอัพอยู่
อีกอันนึงว่ะพอปะ
โอ้สิบสี่เพชร
ระเบิดเลยระเบิดรีบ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 โอ้ยเคชิบหายแล้ว
เอเค อะไรพี่
โอ้โหพลาด
ชิบหาย
ไอ้ไม่วางข้างบนอ่ะ
โอ้
พลาดอ่ะเมื่อกี้ทุบลงอีกทีหนึ่งนะเอา
โอเคโอเคพร้อมโอ้โหโคตรอิ่มอ่ะตอนเนี้ย
หาย ชิบหาย อิ่มอ่ะ
เพชรสิบสี่ก้อนเลยพี่
รีบอัพอัพอัพคิวอัพยังอะไรบ้าง
เออเดี๋ยวอัพ อัพเอาเกาะหรืออะไรเอาดาบหรืออะไร
เอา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 
อัพดาบอัพดาบ
ดาบก็ได้ดาบดาบเอาดาบก่อน
ดาบนะ ดาบนะ
เอาใหม่เลยเริ่มต้น
เออ
ไอ้
อุ๊บสเตลแบบตกทีนี่หายหมดเลยนะชิบหาย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
โอเค
มาคราวนี้แหละเราจะทำให้มันละก่อย
ดาบดาบดาบ
ที่เดิมต้องขึ้นที่เดิมไง
โอเคเหลือเจ็ดอันนี่นะทั้งเกาะทั้งดาบ
โอเคเยี่ยมมากดาบดูอัพแล้ว
ทั้งเกาะทั้งดาบอะ
โอเคก่อนเดี๋ยวสุดยอดสุดยอดสุดยอดทุกคน
เอาเป็นนี่แล้วกัน
จะต่อขึ้นมาข้างบนอีกแล้วพี่ต้องไปยึดข้างบนก่อน
ดาบดาบดาบ
เอารีบๆหาทีนทีมาก็ดีนะ
นี่
เบิร์ดเหมือนเดิมเว้ย
โอเค มีอะไรวะ
เมื่อกี้ถ้าไปโอ้โห
ที เอ็น ที ห้ากูปั๊บ
ไอ้ไอ้มันไอ้ใครใครใครขุดบล็อกไปวะ
โอเค
ไม่มีบล็อกวะไอ้มาหาพี่หน่อยไอ้
เก็บอุ้ยนี่ไง
โดดไม่ถึงเลยเนี่ย
ที เอ็น ที มีสี่อันนะพี่เอาไง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
พี่ผมได้สี่อันพี่
ถ้าถ้า สี่สี่เหมือนกันเหรอมาดิมาดิมาดิ
ไปดิ บวกแม่งเลย
ใช่ใช่
มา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 
มาไหนวะ
รอนัดกันพี่รอนัดกัน
มา
หรือว่าจะต่อไปสองฝั่งเฮ้ยฝั่งเดียวแหละถูกแล้วขึ้นบนเลยมันขุดมันขุดมาหมดแล้วมันขุดหมดแล้วมันขุดหมดแล้ว
อันเดียวเนี่ยบุกบุกแม่งเลย
เอารีบเอาบล็อกมาต่อตรงนี้ก่อนเดี๋ยวทางขึ้นมันมันจะต่อมาแล้ว
มา
เฮ้ยของมันไม่ค่อยมีอะไรมันมันมีแค่มันมีแค่เกาะไอ้เนี่ยเกาะเกาะ iron อะแล้วก็ไอ้นี่ธรรมดา
มา
รีบต่อค่อยต่อต่อทางให้พี่ก่อนนี่
มาแล้วพี่
วางแม่งแบบวางแม่ง
ระเบิด ใช่วางวางรัวๆเฮ้ยต่อนี่ก่อนพี่โดดไม่กล้าโดดอ่ะกดลงต่อเลยเอาเลย
วางรัวๆแม่งเลย โอเคดูแป๊บแป๊บเดี๋ยวชิบหาย
นี่รูใช่ไหม
ตะวันพี่ไหมยัง
ไงดีไปเลยไหมเอาวางเลยไหมลงไปวางเลย
โอ้ยชิบหายไม่โดนไม่ลงไม่ลงไม่ลง
วางเลยพี่วางเลย
จุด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 ด้วยจุดด้วยจุดด้วยเอ้าตายว่ะ
วางเลยวางเลยนะ แต่ละแต่ละอุ้ยชิบหายอย่าเพิ่งแต่ละแต่ละแต่ละ
แต่ยังเอ อ
สุดยอด
ไปบวกอย่างเดียวตอนนี้
บวกดีบวกดี
เอ้ยเอ้ย
บวกอย่างเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเตียงมันแตกเตียงมันแตกสุดยอด้
เอาเว้ย วู
แผนดีแผนดี
อ่า
สามเว้ยสามเหรอ
มาว่ะ
ไล่ฆ่าอย่างเดียวแล้วเนาะ
ไหนได้เวลาบุกได้เวลาบุก
ไม่เวลาบูดแล้วเนาะ
อ่าสีเขียวจ้า
เมื่อกี้เก่าแล้วเขียวฮะ เขียวแล้วเขียว
เหลือกี่คนจ้าเหลือสามคน
บายบายเอายังไม่บายบาย
เฮ้ยตกอากเกือบ เหลือสองคน
สองคนมาสองคนรอมาต่อมารอมารอมา
เอ้ยตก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 
นี่ไหน
อือ เขียวตายตายตายหลังหลังหลัง
ตัวหนึ่งเหรอนี่ไงดิ ยิงไม่ดิเรียบร้อย
เรียบร้อยอู
อ่ะพี่
้
นะเรียบร้อย
อ่า
โอเคนะครับก็
อ่า ครับผม
สวัสดีไอผู้แบกนะครับผมไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะแล้วก็แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวฝากกดไลค์ไอ้กดกด
ไอ้ผู้ไป อ่า อ่า
subscribe ของ hoztion แล้วก็ใครว่าไอเดียด้วยนะครับผม
ครับผม อ่า
วันนี้จะลาไปก่อนนะครับใครอยากดูมินิเกมต่อนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาบ๊ายบายทุกคน
ครับบ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บ